เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุม เปลี่ยนที่ตั้งนะครับ เดิมทีผมใช้เทิร์นเก้าอี้แล้วก็ ใช้ช่องใหญ่นะครับ คุม ตรงนี้นะครับ แต่ว่า มันคุมได้ไม่หมดเพราะว่าแผงตรงนี้เป็นแผงเป็น ช่องที่ แอร์จะดูดลมเข้าไปนะครับโดยปกติถ้าหากว่าใช้ในห้องปกติเนี่ย จะมีแค่ตรงช่องไอ้ท่อระบายความร้อนตรงนี้เท่านั้นนะครับที่จะอยู่ ด้านนอกห้องนะครับ ไอ้แผงตัวนี้มันจะอยู่ในห้องพอเราเปิดแอร์เนี่ย ความเย็นเนี่ยมันจะหมุนเวียน อากาศความเย็นมันจะหมุนเวียนแล้วมันจะ หมุนเวียนเข้าตรงนี้นะครับ แล้วตัวเขาเรียกอะไรตัวเซ็นเซอร์ที่ว่าตรวจจับความเย็นนะครับที่ทำให้แอร์ตัดมันจะของรุ่นนี้นะครับมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ เห็นไหม ขาวๆเนี่ยข้างในครับ ข้างในนะครับขาวๆข้างในนะครับ ถ้าอากาศที่หมุนเวียนเข้ามาเนี่ยเย็นได้ที่แอร์มันก็จะตัดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันใช้สำหรับตัวแอร์ที่ BTU ของแอร์ไม่เยอะ แล้วตัวมันจะเล็กกว่านี้นะครับมันก็สามารถใส่ได้ ปกตินะครับแต่ทีเนี้ยไอ้รุ่นเนี่ยมัน 9,000 BTU ตัวมันใหญ่ นะครับ มันใส่ไม่ได้มันใส่ค่อนข้างที่จะยากแล้ว ตัวคุมเนี่ยมันคุมได้ไม่หมดนะครับมันคุมได้ไม่หมด นะครับทีนี้ผมจะมาแปลงมาดัดแปลง ทำที่คุมที่ครอบนะครับ ครอบตัวเนี้ยให้ลงมาถึงตรงนี้ ให้ลงมาถึงข้างล่างนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยจะทำเป็น มีที่นะครับเป็นโปร่งไว้นะครับ จะทำครอบขึ้นมาถึง จะทำครอบขึ้นมาทำโปร่งนะครับ ครอบขึ้นมาถึงตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะคุมข้างบนแล้วก็จะปิดฝั่งนี้มาตรงนี้จะทำเป็นท่อ ตรงนี้จะทำเป็นท่อออกมานะครับ ทำเป็นท่อออกมาตรงนี้จะทำเป็นโป่ง ข้างๆในโป่งเป็นท่อออกมานะครับเพื่อที่เวลาอากาศเนี่ยมันเข้าไปในมุ้งมันถ่าย มันเย็นมันถ่ายเทมันก็จะเข้ามาตรงช่องข้างๆนี้นะครับเข้ามาตรงช่องข้างๆนี้ได้นะครับ แล้วตัวเนี้ย มันก็จะได้ไม่รับกับ อากาศร้อนข้างนอกเข้าไปนะครับ ซึ่งโดยผมจะ เอามาใส่ตรงช่องเล็กตรงนี้นะครับ คือจะเอาเขาวางไว้ลงไว้ข้างล่างนะครับเพื่อที่ให้ช่องเข้าตรงช่องเล็กตรงนี้ได้แล้วตรงนี้เราก็จะปิดนะครับโดยใช้ยางหรือว่าเชือกรัดไว้นะครับ ซึ่งตัวครอบผมก็จะใช้กล่องเขาเนี่ยแหละครับ ใช้กล่องเขาเนี่ยแหละแปลงเอานะครับ เราเน้น ประหยัดงบนะครับ เพราะว่าตังซื้อแอร์ไปหมดแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตัวเนี่ยกล่องเขานะมันจะครอบได้พอดีนะครับแต่ผม ดันไปตัด เทปที่แปะตรงนี้ซะ นะครับทีแรกไม่รู้นะครับ ว่าข้างล่างมันกลวงนะครับ ก็ทำครอบลงสวมลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องมาดัดแปลง ให้มันสวมลงไปถึงข้างล่าง ถึงฐานนะครับสองฝั่งซึ่ง เราจะตัดตรงนี้ออกนะครับยาวขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้เราก็จะตัด ยาวขึ้นมานะครับเพื่อที่ พื้นที่ตรงนี้เราจะออกเราจะได้สวมลงไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนนะครับ นี่นะครับตรงนี้เราตัด ข้างหลังตรงนี้ออก เป็นช่องเดี๋ยวลองสวมดู เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะดันชิดตรงนี้ก็ทำโป่งไว้นะครับ เดี๋ยวไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเห็นไหมครับมันจะมีช่อง ตรงนี้เราก็จะชิด นี่ตรงนี้ก็จะมีช่องนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวข้างบนนี้ เราก็ จะปิดทับนี่เลยนะครับ ปิดทับเดี๋ยวตัด ปิดทับ เพื่อให้มันเป็นช่องไปทางนู้นนะครับจะทำยาวเป็นช่องไปทางนี้นะครับเป็นท่อนะครับ โอเคเดี๋ยวไปทำกัน ก็จะประมาณนี้นะครับรูปร่าง พับลงทำเป็นกล่องสวมนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือช่องว่างเพื่อที่ให้อากาศมันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ เราก็จะตัดเพื่อที่จะให้มัน ชิด ไม่ตัดดีกว่าไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราปิดข้างล่างนะครับ ปิดข้างล่าง เราก็ทำท่อออกมา เดี๋ยวตรงนี้เรา จัดแต่งให้ดีนะครับตัดแล้วก็ ใช้เทปแปะ เดี๋ยวทำเป็นท่อออกมาให้อากาศมัน ระบายออกมาข้างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะยกวางข้างล่างตรงนี้ เราจะมาใส่ตรงช่องนี้นะครับ ซึ่งมันน่าจะสวมได้พอดีนะครับ โอเคไปทำการ นี่เป็นไงครับรูปร่างหน้าตา ไม่สวยเท่า แต่ก็น่าจะ ใช้ได้ เดี๋ยว ช่องข้างล่าง ตรงนี้ ก็พอใช้ได้ เราก็จะใช้ ไอ้ ท่อตรงนี้ เอามาครอบตัวนี้ นะครับ โอเคทำต่อ นี่แบบนี้นะครับ สวมเข้าไปอย่างนี้เลย มาดูกันว่าคืนนี้จะรอดไหม โอเคครับ เป็นไอเดีย ไว้เพื่อนๆไปลองดัดแปลงดูนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เนาะ สำหรับคนที่ ซื้อ แอร์เคลื่อนที่ตัวใหญ่มานะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ มัดไว้กัน เย็นออกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเพื่อน สวัสดีครับ